เว้ยฝุ่นเต็มไปหมดไอ้โดนมันไม่ยอมปัดฝุ่นเลย
ป้าครับ เอาขนมปังหนึ่งชิ้นครับ
ป้าอะไรคะหนูเรียกดีๆค่ะพี่พี่ดูหน้าด้วยเรียกพี่พูดใหม่
เอาขนมปังหนึ่งชิ้นครับ พี่
สิบบาท
เอ่อ คือ
ผมเอาขนมปังห้าชิ้นครับ
เอ่อ เอ่อ แป๊บนึงนะครับ ผมหาเงินก่อน
เฮ้ย นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
เอ่อ เอ่อ คือขอโทษครับ ผมก้มเก็บเศษเงินนะครับ
จะก้มเก็บเศษเงินเนี่ยก็ก้มเก็บไปสิ มาโดนรองเท้าฉันทำไม นี่ถ้ารองเท้าฉันเป็นรอยเนี่ย คนอย่างนายจะมีปัญญาจ่ายเหรอ ฮะ
นี่พอพอพอจะทะเลาะกันทำไมเนี่ย ว่าไงหนุ่มจะเอาไหมถ้าไม่เอาเนี่ยฉันจะได้ขายให้พ่อหนุ่มคนนี้เขา
อะเอาครับ เอาเอาแต่ แต่ผมมีแค่ห้าบาทนะครับ ซื้ออะไรได้ไหมครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรของแกเนี่ยร้านฉันเนี่ยขนมปังอ่ะสิบบาทถ้าแกอยากซื้อห้าบาทก็ไปที่อื่น
งั้นช่วยขายให้ผมก่อนได้ไหมครับ พอดีผมรีบอะ
ได้เลยจ้ะสุดหล่อ นี่จ้ะได้แล้ว
นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
เออ
เงินไม่พอแล้วยังอยากจะมาซื้ออีกไปเลยนะอย่ามาเกะกะร้านฉัน
ฮัลโหลครับ เอ่อ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย คุณ คุณครับ ขนมปังตกอะครับ
ครับครับกำลังไปนะ
ขอโทษนะครับที่ผมมาช้า
สายไปห้านาทีนะครับ
เอ่อ ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ให้ผมสัมภาษณ์เถอะนะครับ
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ย มีคนสัมภาษณ์งานเยอะนะครับ แต่เผอิญว่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยฝนมันตก ก็เลยมีคุณคนเดียวที่มาสัมภาษณ์ งั้นเอาเป็นว่า ผมจะรับคุณเข้าทำงานครับ ในตำแหน่งเลขาของประธานบริษัท
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
คุณ
พอดีว่าผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ ตอนนี้ยังสัมภาษณ์ทันอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋องั้น เชิญนั่งได้เลยครับ เอ่องั้น เดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวไปเอาแบบทดสอบแป๊บหนึ่ง
คุณมาสัมภาษณ์งานด้วยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
สู้ๆนะครับ
เก็บไว้บอกตัวเองอะ นี่แล้วนายมาสัมภาษณ์งานเนี่ย นายแต่งตัวสภาพแบบเนี้ยเหรอ
คือก่อนหน้านี้ฝนมันตกอะครับแล้วผมก็เดินมาสัมภาษณ์งาน หาที่หลบฝนไม่ทัน สภาพหน้าผม เสื้อผ้าก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
อะไรนะนี่ เดินมาเหรอ
ใช่ครับ
สภาพแบบเนี้ยเหรอจะมาสมัครงานเป็นเลขา นี่นายรู้อะไรไหม การเป็นเลขาเนี่ยถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้ท่านประธาน ฉันว่านายอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า สภาพแบบเนี้ยกลับไปเถอะ
แต่ว่า ผมตั้งใจมามากๆเลยนะครับผมอยากทำงานที่นี่ ผมเชื่อว่าความสามารถของผมเนี่ย จะให้ประโยชน์ต่อองค์กรได้แน่ๆครับ ผมชอบทำงาน ผมชอบเรียนรู้ผมเชื่อว่าผมทำได้ครับ
งั้นเหรอ
เอ่อ คุณ ไม่ผ่านสัมภาษณ์งานนะครับ
อะไรนะครับ ไหนคุณบอกว่าจะไปเอาแบบทดสอบไม่ใช่เหรอครับ
พอดีว่าผมเช็คแล้วแล้วก็ผู้ชายท่านเนี้ย มีคุณสมบัติที่ครบมากกว่า ยังไงต้อง ขอโทษด้วยนะครับ
ผมขอร้องเถอะนะครับ
นี่ฉันก็บอกนายแล้วไง ว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้
ของคุณทำตกไว้อะครับ
ท่านประธานครับ ไหนท่านประธานบอกว่า ใครมาเนี่ยก็ให้รับได้เลย
แล้วใครบอกว่าฉันจะไม่รับล่ะ
เออ ยกลังนั่นน่ะเข้าไปข้างใน เอาไปเลย
ครับเจ๊ครับครับเจ๊
เอ้า นี่นายมาทำไมอีกเนี่ย
พี่ครับ พี่พอจะมีขนมปังที่ใกล้หมดอายุแล้ว ขายต่อผมสักชิ้นได้ไหมครับ
โอ้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เอานี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ว่าไง เตยวิกกี้ โทรหาพี่มีอะไรหรือเปล่า
ฉันจะบอกว่าเงินค่าเทอมที่พี่ส่งมาฉันกับเตยได้รับแล้วนะ
งั้นก็ รีบเอาไปจ่ายนะ แล้วก็แบ่งเงินกันไปโรงเรียนด้วย ใช้ประหยัดประหยัดนะรู้ไหม
รู้แล้วนะพี่ แต่ว่า
มีอะไรหรือเปล่า
เรื่องหนี้เฮียวินอ่ะพี่ เอาไงกันดีอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องหนี้สินที่บ้านอ่ะ พี่จัดการให้เอง ไม่ต้องห่วงนะ เออ วันนี้พี่มาสมัครงานแล้วนะ แล้วก็ได้งานแล้วด้วย
จริงเหรอพี่เฮ้ยฉันดีใจด้วยนะ
เหนื่อยก็พักบ้างนะพี่ อย่าทำงานหนัก ไม่ไหวก็กลับบ้านเรา แล้วนี่พี่กินข้าวยังอ่ะ
พี่กินแล้ว เนี่ย ตอนเนี้ยพี่กินชาบูอยู่นะ อาหารเพียบเลย ไว้ ว่างๆพี่พาเรามากินนะ
โห เก็บเงินไว้บ้างเถอะพี่ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนักเลย พี่เพิ่งสอนฉันเองนะ
แหม เดี๋ยวนี้รู้จักยอกย้อนนะเราอะ เออ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ไว้คุยกันนะ
จ้า
อ่ะ นี่ นายเอานมนี่ไปนะ มันใกล้หมดอายุแล้วอ่ะ เก็บไว้ก็เสียของเปล่าๆนายเอาไปกินสิ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณมากๆครับ
เจ๊นั่นมันนมผมเมื่อเช้าจะหมดอยู่ได้ไง
ไอโดดไม่ต้องพูด ไปทำงาน
โอ้ยเจ๊โอ้โหนมผม ป้า
ถ้านายเงินไม่พอใช้อ่ะ ต่อไปบอกฉันได้นะ ไม่เห็นจะต้องทำให้ตัวเองลำบากแบบนี้เลย
อ้าวคุณ แต่ ผมไม่อยากรบกวนคุณนะครับ คุณเองก็เพิ่งได้งานมาไม่ใช่เหรอครับ
ฉันได้งานอะไรล่ะ นายต่างหากที่ได้งานอะ
เอ่อ ว่าไงนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพ่อหนุ่มคนเนี้ยเขาก็เป็นประธานบริษัท ก็บริษัทที่เราเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเนี่ยแหละ
อะไรนะ ประธานบริษัทเหรอครับ
คุยกันต่อเลยนะจ๊ะ ฉันไม่เผือกแล้วจ้ะ คุคุยต่อเลยคุยต่อเลยไม่เผือกแล้วจ้ะ
สรุปว่า
นายผ่านการสัมภาษณ์ ยินดีด้วยนะ แต่ต่อไปเนี่ย นายต้องเตรียมตัวทำงานให้พร้อมกว่านี้ ฉันเข้าใจว่าวันนี้ฝนตก ฉันเห็นความตั้งใจของนายนะ ที่อุตส่าห์ตากฝนมาสมัครงาน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย นายก็เป็นคนซื่อสัตย์ เอาขนมมาคืนฉัน ทั้งๆที่นายก็หิว เอาเป็นว่า พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลย
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วต่อจากนี้เนี่ย นายเป็นพนักงานบริษัทฉัน เท่ากับว่านายเป็นลูกน้องฉัน ฉันเป็นหัวหน้า แล้วหัวหน้าที่ดีเนี่ย ก็ต้องช่วยลูกน้องในเวลาที่เขามีปัญหา เอาเป็นว่า นายรับเงินนี้ไว้นะ
เอ่อ แต่ว่า
รับไว้เถอะ เอาไว้ใช้ก่อน ถ้าเงินเดือนออกเนี่ย นายก็ค่อยทยอยคืนฉันก็ได้ ส่วนเรื่องหนี้ที่บ้านนายอ่ะ ถ้านายทำงานครบเดือน เดี๋ยวฉันจะให้ยืมเงินไปคืนเขาก่อน
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ ผมไม่มีอะไรตอบแทนเลยอะครับ นอกจาก ผมจะเป็นพนักงานที่ดีของบริษัทครับ ให้สมกับที่คุณ ให้โอกาสผมครับ
เจ๊เจ๊
เฮ้ย อะไร
ขอเบิกตังค์ล่วงหน้าหน่อย
โอ๊ย
จะเอาไปเลี้ยงสาวเจ๊
ไว้ก่อน ดูคนนะ
โอ้ยเจ๊สาวน่ารักมากเลย จริงๆ
มานี่เลย
โอ้เจ๊ขอตังค์หน่อย